ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาร้องเพลงกับพี่หมึกนะ รัก รักเธอทั้งหมดของหัวใจ สิ่งเหล่านั้นเก็บไว้ข้างใน เธอได้ยินไหมคนดี อยากขอให้ความรู้สึกที่ฉันมี ส่งไปถึงเธอที่แสนดี ว่าชีวิตนี้ฉันมีเธอ ดังความฝัน จะพบกันอีกได้ไหม